สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมผู้ฟังเข้าสู่รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์ค่ะ กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมหลังปิดตลาดภาคเช้าเป็นประจำนะคะ วันนี้เราพบกันในวันศุกร์ที่ 12 ธันวาคม พุทธศักราช 2568 ค่ะ กับดิฉันอนุภาสีรวงมารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ โดยภาพรวมตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าที่ผ่านมานี้ค่ะ ดัชนีปิดอยู่ที่ระดับ 1,253.83 จุด เพิ่มขึ้น 0.29 จุด หรือคิดเป็น 0.02% มูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ 22,985.81 ล้านบาทค่ะ โดยประเด็นที่นักลงทุนนะคะติดตามนะคะ นอกจากสถานการณ์นะคะ ระหว่างไทยกัมพูชานะคะในเรื่องความขัดแย้งแล้วค่ะ สถานการณ์การเมืองก็เป็นที่จับตาอีกครั้งนะคะ และล่าสุดค่ะ นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีนะคะ ได้มีการประกาศยุบสภานะคะ โดยได้โพสต์ผ่าน Facebook เมื่อคืนนะคะ ว่าจะคืนอำนาจให้ประชาชนค่ะ ทั้งนี้นะคะ ความเห็นของบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX ค่ะ ซึ่งเป็นบริษัทหลักทรัพย์ในกลุ่ม SCBX ก็ได้ออกบทวิเคราะห์เปิดเผยนะคะว่า เมื่อคืนนายกอนุทินประกาศยุบสภาคืนอำนาจให้ประชาชน และล่าสุดวันนี้มีโปรดเกล้ายุบสภาแล้ว ซึ่งจากสถิติในอดีต 5 ครั้งที่มีการยุบสภาพบว่า แม้ช่วง 1-3 วันแรกเซ็ตจะปรับขึ้น เพราะตลาดคาดไว้แล้ว และนับเป็นการปลดล็อก overhang แต่ถัดจากนั้นเซ็ตจะซึมลง โดยให้ผลตอบแทนติดลบสูงสุดเฉลี่ย 4.1% ในช่วง 1 เดือนแรก จากความกังวลสุญญากาศการเมือง และชะลอลงทุนเพื่อลดความเสี่ยง รวมทั้งรอความชัดเจนของวันเลือกตั้งและนโยบายหาเสียงค่ะ ด้านบริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้นะคะ ก็ให้ความเห็นต่อเรื่องนี้เช่นกันนะคะ โดยระบุว่าแม้เซนติเมนต์หุ้นโลกจะเป็นบวก แต่ตลาดหุ้นไทยจะถูกกดดันจากปัจจัยการเมืองที่เข้าสู่สุญญากาศหลังนายกอนุทินประกาศยุบสภาแล้ว ทำให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญล้มเหลว และคาดจะมีผลต่อการทำงานของรัฐบาลรักษาการ มองว่าเซ็ตมีโอกาสหลุดระดับ 1,250 จุด แต่ก็มองว่าเป็นจังหวะทยอยสะสม แนวรับ 1,250 1,240 ส่วนแนวต้านประเมินที่ 1,270 ถึง 1,275 จุดค่ะ ด้านบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงก็ให้ความเห็นค่ะว่า ประเด็นการยุบสภาและเลือกตั้งใหม่ คาดจะอยู่ในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ ในเดือนกุมภาพันธ์ 2569 นะคะ ทั้งนี้โดยสรุปจากการเลือกตั้ง 10 ครั้งที่ผ่านมา ตลาดหุ้นไทยมักจะปรับตัวขึ้นก่อนค่ะ หรือว่า pre-election rally ในกลุ่มหุ้นอิงเศรษฐกิจในประเทศ แต่หากมองดูแค่ช่วง 5 ครั้งหลังสุดโอกาสกลับน้อยลง ดังนั้น Election Rally จึงขึ้นอยู่กับสถานการณ์การเมือง และเศรษฐกิจที่ส่งผลต่อความเชื่อมั่นนักลงทุนค่ะ และปิดท้ายกันที่ความเห็นของบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสนะคะ ระบุว่ายุบสภาส่งผลอย่างไรต่อ SET Index ค่ะ โดยบล.เอเชียพลัสนะคะก็ระบุในบทวิเคราะห์หลักทรัพย์ว่า วันที่ 12 ธันวาคม 68 ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ราชกิจฎีกา ยุบสภา พ.ศ. 2568 เตรียมเดินหน้าเลือกตั้งใหม่ไม่น้อยกว่า 45 วัน แต่ไม่เกิน 60 วัน ซึ่งวันสุดท้ายที่สามารถจัดเลือกตั้งได้ ไม่เกินวันอังคารที่ 10 กุมภาพันธ์ 69 12 ธันวาบวก 60 วัน ทั้งนี้ตามประเพณีปฏิบัติของไทย การเลือกตั้งทั่วไปมักจะถูกกำหนดให้เป็นวันอาทิตย์ทำให้การเลือกตั้งทั่วไปครั้งใหม่ หากไม่มีการเลื่อนหรือยกเลิก อาจจะเป็นวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 69 หรือ 8 กุมภาพันธ์ 69 ค่ะ ขณะที่ผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยอาจจะเกิดความไม่แน่นอนขึ้น ในหลายประเด็น อาทิการเดินหน้าโครงการคนละครึ่งพลัสเฟส 2 โครงการ TISA นโยบายรถไฟฟ้า 40 บาท ตลอดทั้งวัน เมกะโปรเจกต์ใหม่ๆ รวมไปถึงปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา และการเจรจาภาษีตอบโต้กับสหรัฐ เป็นต้นค่ะทำให้ไตรมาส 4 ของปี 68 มีความเสี่ยงมากขึ้นจากนโยบายชะงักงานก่อนเลือกตั้ง อาจจะกดดันความเชื่อมั่น ในกรณีที่ GDP growth ไทยโตต่ำกว่า 0.6% เทียบกับปีก่อน มีโอกาสเห็นภาพ Technical Recession ได้ คือ GDP ติดลบติดต่อกัน 2 ไตรมาสค่ะ ขณะที่สถิติการยุบสภาในอดีตต่อค่าเงินบาทในช่วง 1 เดือนก่อนและ 1 เดือนหลังการยุบสภา โดยค่าเงินบาทมีความผันผวนทั้งก่อนและหลังการยุบสภา มีแนวโน้มอ่อนค่าเล็กน้อย โดยเฉลี่ยทั้งก่อนและหลังการยุบสภาราว 0.8 และ 0.6% ตามลำดับค่ะ อีกทั้งในช่วง 1 เดือนนี้ค่าเงินบาทแข็งค่ามากกว่า 2.0% ยิ่งเป็นแรงส่งให้สามารถดีดตัวหรืออ่อนค่าลงได้บ้าง ส่วนสถิติหลังการยุบสภา 1 เดือนต่อโฟลว์ของต่างชาติ เงินทุนไหลออก Net Sell เกิดขึ้นบ่อยครั้งหลังการยุบสภา ไหลออกเกิดขึ้น 5 ครั้งจาก 6 ครั้ง มีค่าเฉลี่ยไหลออกสุทธิ 10,859 ล้านบาทค่ะ ส่วนภาพการเคลื่อนไหวของ SET Index ในอดีตนะคะ ตั้งแต่พ.ศ. 2539 ถึง 2566 ผลตอบแทนของเซ็ตหลังยุบสภา 1 เดือน มีค่าเป็นลบแทบทุกครั้ง ยกเว้นครั้งเดียวในปี 2566 ค่าเฉลี่ยผลตอบแทนเซ็ตหลังยุบสภา 1 เดือนเฉลี่ยติดลบลบ 6.7% ค่ะ โดยสรุปนะคะ สถิติในอดีตชี้ให้เห็นว่าการยุบสภามักส่งผลกระทบในเชิงลบต่อตลาดหุ้นในระยะสั้น และทำให้เงินทุนต่างชาติไหลออก กลยุทธ์การลงทุนนะคะ จึงเลือก SCB นะคะ ซึ่งเป็นหุ้นที่ปันผลสูงราว 8% เผชิญแรงขายของกอง LTF น้อย ERW PE ถูกเมื่อเทียบกับตนเองในอดีตค่ะ Earning Cycle ดีต่อเนื่อง ท็อปเกิดความเสี่ยงเชิงภูมิภาคในหลายพื้นที่ อากาศที่หนาวขึ้นหนุนการใช้เชื้อเพลิงเพิ่มขึ้นค่ะ และนี่ก็คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนนะคะ ที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันในวันนี้ค่ะ หากคุณผู้ชมหรือว่านักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติม ติดตามอ่านข่าวแบบเรียลไทม์ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com นะคะ และยังติดตามได้ทางช่องทาง Facebook Instagram Line Square Telegram Threads TikTok รับชมย้อนหลังที่ช่อง YouTube Channel ค่ะ วันนี้รายการหุ้นร้อนหุ้นไซด์หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 14 นาฬิกาโดยประมาณวันนี้ฉันขอตัวลาคุณผู้ชมคุณฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ